ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Speed Vibes แหล่งรวมเรื่องราวสุดพิเศษของยานยนต์ รู้จักทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ที่กำลังเขย่าวงการรถบ้านระดับไฮเอนด์นั่นคือ Volvo Motorhome 2026 รถบ้านจากประเทศสวีเดนที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยี และความปลอดภัยไว้อย่างลงตัว Volvo เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย และการออกแบบที่เรียบหรูมาโดยตลอด และในปี 2026 นี้พวกเขาได้ก้าวกระโดดเข้าสู่ตลาดรถบ้านระดับพรีเมียมอย่างเต็มตัว ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือรถบ้านที่เหมือนโรงแรม 5 ดาวที่เคลื่อนที่ได้ ภายนอกของ Volvo Motorhome 2026 มีดีไซน์ที่ล้ำสมัย ด้วยเส้นสายที่โค้งมนแต่ทรงพลังโดดเด่น ด้วยไฟหน้าเลดรูปค้อนของเทพเจ้าธอร์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo มีหลังคาที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และกระจกบานข้างที่ปรับความเข้มแสงอัตโนมัติ ให้ความรู้สึกเหมือนยานอวกาศส่วนตัวเคลื่อนที่ได้ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในจะพบกับการออกแบบสไตล์สแกนดิเนเวียที่เน้นความเรียบง่าย แต่หรูหราห้องนั่งเล่นตกแต่ง ด้วยโซฟาทรง L บุด้วยผ้านุ่มเกรดพรีเมียมพร้อมหน้าต่างพาโนรามาแบบรอบทิศทางทำให้คุณสามารถดื่มด่ำกับวิวธรรมชาติได้อย่างเต็มที่มีทีวี LED แบบพับเก็บได้ และระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์แบบโรงภาพยนตร์ในบ้าน ห้องนอนก็ไม่น้อยหน้าเพราะมาพร้อมเตียงขนาด king size ที่รองรับสรีระอย่างดีมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ และเพดานแบบมีช่องสกายไลท์ให้คุณชมดาวได้ทุกค่ำคืน การเก็บเสียงภายในห้องนอนยังทำได้ดีเยี่ยมเหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ห้องครัวมีดีไซน์ทันสมัย พร้อมอุปกรณ์ครบครันไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าไร้เปลว ตู้เย็นอัจฉริยะ เตาอบแบบ built-in และเครื่องชงกาแฟระบบเก็บของถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง โดยไม่เกะกะส่วนเคาน์เตอร์เป็นหินแกรนิตลายพิเศษ ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนครัวของคอนโดหรู ห้องน้ำในรถคันนี้จัดเต็มแบบสปาส่วนตัวมีฝักบัว rain shower ระบบกรองน้ำแบบรีไซเคิลกระจกกันฝ้า และโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติ พร้อมที่นั่งอุ่นทำความสะอาดง่าย ด้วยผนังเคลือบสารป้องกันแบคทีเรีย ด้านเทคโนโลยี Volvo ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะรถคันนี้มาพร้อมระบบ smart control ทั้งคันควบคุมได้ผ่านแอปมือถือหรือคำสั่งเสียงจะปรับแสงปรับอุณหภูมิ เปิดปิดม่านควบคุมระบบความบันเทิง หรือเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำได้ง่ายๆแค่พูด เครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็นแบบไฮบริดดีเซล ไฟฟ้าที่ให้ทั้งพลัง และความประหยัด รองรับการขับขี่แบบอัตโนมัติบนทางหลวง พร้อมระบบช่วยเบรกระบบควบคุมพวงมาลัยอัจฉริยะระบบเตือนจุดบอด และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง หนึ่งในฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้คือระบบขยายตัวอัตโนมัติของตัวรถ ที่สามารถกางผนังข้างออกเพิ่มพื้นที่ใช้สอย และยังสามารถยกหลังคาเพื่อเพิ่มความสูงหรือเปิดเป็นดาดฟ้าพร้อมที่นั่ง และเตาย่างบาร์บีคิว ได้เหมาะสำหรับการปาร์ตี้ริมทะเลหรือชมวิวภูเขา ระบบกันสะเทือนของรถยังสามารถปรับระดับอัตโนมัติ เพื่อให้รถนิ่งแม้อยู่บนพื้นที่ไม่เรียบสร้างประสบการณ์นอนหลับที่ราบรื่นเหมือนอยู่โรงแรม วอลโวยังใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้วัสดุรีไซเคิลหนังสังเคราะห์จากพืชปลอดสารพิษ และใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงบนหลังคาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแค่นั้นยังมีอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมแบบเร็วพิเศษ รองรับ 5G จุดชาร์จไร้สายทั่วทั้งคันและพอร์ต USB-C หลายจุดตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการทำงานหรือสตรีมมิ่งระหว่างเดินทาง สำหรับครอบครัวรถคันนี้ยังมีโซนเด็กเล็ก พร้อมเปลพับเก็บของเล่นได้มีมุมสำหรับสัตว์เลี้ยงพร้อมถาดอาหารและพื้นกันน้ำอีกด้วย ราคาของ Volvo Motorhome 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 11 ล้านบาท ประมาณ 320,000 ดอลลาร์สหรัฐ โดยราคาขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นการตกแต่งเพิ่มเติมแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้บ้านหรูเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี และความสะดวกสบายมันก็คุ้มค่าอย่างมาก สุดท้ายนี้ Volvo Motorhome 2026 ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นวิถีชีวิตใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการออกเดินทางโดยไม่ต้องละทิ้งความหรูหราหากคุณฝันถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสระการผจญภัย และความสะดวกสบายในทุกจุดหมายนี่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ หากคุณชื่นชอบรถบ้านสุดล้ำคันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Speed Vibes เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับยานยนต์สุดหรูทั่วโลกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ